สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับอาร์ตนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที ทู Wheel Drive นะครับ คันนี้เป็นรถขับ สอง ปี สองพันสิบสี่ หน้าพนมแล้วนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าสวยงามมากๆ และที่สำคัญเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที สองพันสิบสี่ ครับ คันนี้นะครับอย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับ คันนี้เป็นขับสองนะครับ และที่สำคัญเป็นหน้าพนมแท้ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นโฉมสุดท้ายก่อนจะข้ามไป All New Pajero นั่นเองนะครับ และผมบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับเป็นโฉมยอดฮิตตลอดกาลของ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ซึ่งสวยงามมากๆนะครับ และที่สำคัญครับคันนี้เป็นรถมือเดียวครับผมใช้งานน้อยนะครับ ไมล์เพียงแค่แสนสามเท่านั้นนะครับ รถสีขาวกิ๊บแบบนี้เลยครับ สีขาวนวลๆนะครับ อันนี้คือสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สีขาวสวยงามมากๆนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานทันทีนะครับ และที่สำคัญนะครับ เซอร์วิสให้ครบๆเลยนะครับ ไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นลูกแก้วครับ สวยงามมากๆครับ โคมไฟใสๆคู่หน้าเลยนะครับ และถัดมาด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโครเมียมนะครับ มิตซูบิชิตรงกลางใหญ่ๆเงาๆแบบนี้เลยครับ และถัดมาดูในส่วนของกันชนนะครับ กันชนก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ การันตีได้เลยไฟติดครบทุกดวงแน่นอนนะครับ ตะแกรงหน้านะครับ สวยงามครับ พลาสติกไม่มีแตกหักถลอกใดๆทั้งสิ้นครับ และการันตีได้เลยครับว่ารถไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อครับ ด้านข้างนะครับผมขอเริ่มที่ล้อและยางนะครับ ล้อคันนี้นะครับก็เป็นล้อมิตซูบิชิจากโรงงานเลยนะครับ ขนาดขอบ สิบเจ็ด ครับ รัดคู่กับยางโอตันนี้นะครับ ไซส์ยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ดอกยางยังเหลืออยู่เลยนะครับ วิ่งได้อีกประมาณปีหรือ สอง ปีนะครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีนะครับ โช้คก็เป็นโช้คเดิมนะครับ ช่วงล่างไม่มีส่ายไม่มีโยนครับ เดี๋ยวผมจะไปลอง test drive กันให้ดูด้วยนะครับ คันนี้นะครับรถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ ถัดขึ้นมาก็จะมีกิมมิคเล่นเล็กน้อยนะครับ เป็นโครเมียมแปะให้ตรงแก้มแบบนี้ครับ อันนี้คือเดิมจากโรงงานเลยนะครับ และถัดขึ้นมาก็จะเป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้สวยงามนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เขาจะมีในส่วนของกาบตรงข้ามประตูให้นะครับ ซึ่งดูรับมากๆ ดูสปอร์ตมากๆนะครับ แล้วก็มีกาบตรงแก้มด้านหน้าให้ด้วยนะครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้เป็นเดิมจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบยางทุกอย่างนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับ รถผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับ และด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของกันศาสตร์ให้ด้วยนะครับ อันนี้คือเดิมจากโรงงานติดตั้งมาให้อย่างดีนะครับ แหลกหลังคาเดิมเช่นกันนะครับ สีดำแบบนี้เลยครับ และหลังคานะครับก็จะเป็นสีขาวนวลแบบนี้ครับ ไม่มีรอยด่างใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวรถการันตีเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ และในส่วนของล้อด้านหลังนะครับ เขาจะมีดิสเบรกให้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นดัมนะครับ อันนี้เป็นดิสเบรกเลยนะครับ คือเบรกได้อย่างมั่นใจแน่นอนนะครับ บันไดทางขึ้นนะครับ ก็สีดำตัดด้วยสีโครเมียมแบบนี้สวยงามมากๆครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อดีกว่าครับ ด้านหลังผมขอเริ่มที่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็สวยงามนะครับ อันนี้คือไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะครับ กรอบไฟนะครับยังสวยงามอยู่เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีรอยด่างบ้างตรงนี้เล็กน้อยนะครับ เพราะตอนแรกเจ้าของเดิมนะครับเขาติดฟิล์มกันรอยมานะครับ พอลอกออกนะครับ เนื้อฟิล์มนะครับเขาไปกินในส่วนของไฟด้วยนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจัดการแก้ไขให้นะครับ แต่คือได้ท้ายเดิมไฟเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากโรงงานเลยนะครับ โครเมียมมิตซูบิชิตรงกลางเงาๆแบบนี้ครับ โลโก้ไม่เคยแกะนะครับ โครเมียมด้านหลังก็ใหญ่ๆเงาๆนะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยให้แบบนี้เลยครับ และโลโก้นะครับก็จะเป็นโลโก้ Pajero Sport นะครับ โลโก้อยู่ครบไม่เคยถูกแกะแน่นอนครับ และในส่วนของด้านล่างนะครับก็จะมี diffuser ให้ด้วยครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยอีกถึง สี่ ตำแหน่งเช่นกันนะครับ ไฟทับทิมนะครับ สวยงามมากๆ ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบหมดเลยนะครับ ช่วงล่างไม่มีสนิมขึ้นไม่มีขี้เกลือขึ้นแน่นอนครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีครับ และเปิดด้านท้ายดูกันนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็ใหญ่โต โอ อาร์ แบบนี้เลยครับ หลังคาครับไม่มีหย่อนไม่มีย้อยนะครับ หลังคาตึงๆเป๊ะๆแบบนี้เลย และช่องแอร์ด้านหลังนะครับ ก็มีให้ถึง สี่ ตำแหน่งเลยนะครับ ทั้งเบาะแถว สอง แล้วก็เบาะแถว สาม ครับ การันตีไม่มีร้อนแน่นอนครับ และดูเบาะนั่งแถวที่ สาม ครับ เนียนๆกิ๊บๆแบบนี้ครับ แทบไม่มีริ้วรอยของการใช้งานเลยนะครับ ด้านในเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ อันนี้คือเดิมจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ และวิธีการพับเบาะแถวที่ สาม นะครับ เพียงแค่เราดึงสลักตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วเบาะตรงนี้เขาก็จะตีออกไปครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับ แล้วเราก็ถึงพับเบาะลงไปนะครับ เราก็จะได้ที่เก็บของเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือถ้าอยากจะเก็บของเพิ่มเติมเราก็สามารถพับเบาะแถวที่สองได้นะครับ เบาะเขาก็จะเป็นแนวราบไปเลยนะครับ สามารถใส่จักรยานได้เลยนะครับ ถือว่าเก็บของได้ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ และด้านหลังก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วให้อีกสองตำแหน่งครับผม และคันนี้นะครับก็จะเป็นพรมกระดุมให้ทั้งคันเลยนะครับ สวยงามสักหลาดด้านล่างก็ยังสวยงามนะครับ แล้วก็มีที่ใส่ของเปียกให้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบหมดเลยนะครับ แต่รถเดิมไม่เดิมดูยังไงครับ นี่ครับหัวน็อตก่อนเลยครับ หัวน็อตนะครับสวยงามมากๆนะครับ อันนี้คือเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ หัวน็อตไม่เคยผ่านการถูกไขเลยนะครับ นี่ครับฝาท้ายเดิมแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ คมๆคมๆสวยๆนะครับ เนียนๆแบบนี้เลยครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คนะครับ เดิมจากโรงงานครับ ดูได้เลยครับ รถไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ ฝั่งด้านขวาก็สวยงามเช่นกันนะครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อดีกว่าครับนี่นะครับในส่วนของด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเบาะเนียนๆแบบนี้เลยครับ เบาะไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เย็บด้วย stitching สีดำนะครับ สีเดียวกับตัวหนังเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เบาะสวยงามทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับ เนียนๆเลยครับ และเบาะคันนี้ครับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบ หก ทิศทางนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ ทั้งสองตัวเลยครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทั้งหมดเลยครับ และดูในส่วนของแผงข้างประตูนะครับ แผงข้างประตูก็สวยงามครับ เขาจะเล่นด้วยโครเมียมเคปล่าแบบนี้เลยครับ สวยงามมากๆครับ ดูสปอร์ตลงตัวครับ ที่เปิดประตูก็เป็นโครเมียมครับ ปุ่มปรับกระจกไม่มี หลุดไม่มีลอกไม่มีแตกหักเลยใดทั้งสิ้นนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านในกันนะครับ นี่เม็ดอาร์คนะครับ เดิมทุกจุดเลยครับ รถไม่มีการตัดต่อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ เม็ดอาร์คคมๆกลมๆสวยๆเรียงสวยๆแบบนี้เลยครับ และดูในส่วนของสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ไม่เคยผ่านการถูกแกะเช่นกันนะครับ อันนี้คือเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ หัวน็อตตรงประตูไม่เคยผ่านการรื้อการถอดรถไม่มีล้มแน่นอนครับ หัวน็อตสวยงามมากๆนะครับแต่ดูฝั่งด้านขวาตรงหัวน็อตนะครับ นี่ครับไม่มีร่องรอยของการไขเช่นกันนะครับ ไม่เคยผ่านการรื้อการถอดเลยนะครับ การันตีได้เลยครับ ได้รถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจตามมิตซูบิชิแบบนี้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ รถปี สองพันสิบสี่ ไมล์แสนสามวิ่งไม่ได้เยอะเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ กรอบเรือนไมล์ใสๆแบบนี้ครับ ไม่มีรอยแตกหัก ไม่มีรอยร้าวใดๆทั้งสิ้นครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้ากันต่อนะครับแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็สวยงามเช่นกันนะครับ จอนะครับก็เป็นจอเดิมจากโรงงานนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ทั้งหมดเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับเขามีในส่วนของ map เดิมจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับ เป็นภาษาไทยเลยครับ สะดวกสบายพร้อมใช้งานมากๆนะครับ และผมได้บอกไว้ครับว่าคันนี้มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ มีเส้นแบ่งบอกระยะชัดเจนเลยนะครับ เครื่องเสียงเขาดีมากเลยนะครับ ผมได้ลองใช้มากับมือแล้วนะครับ เอาไปใช้งานต่อแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับ ช่องแอร์ไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ช่องแอร์เดิมสวยงามมากๆนะครับ และระบบแอร์คันนี้ก็จะเป็นระบบแอร์แบบ manual นะครับ ปุ่มควบคุมแอร์จะอยู่ตรงหน้าคอนโซลทั้งหมดเลยนะครับ ใช้งานสะดวกสบายมากๆนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถใส่เศษตั้งเศษเหรียญได้หมดเลยครับ และถัดลงมานะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดแอร์หลังนะครับ ที่จุดบุหรี่นะครับ หรือสามารถเสียบ power outlet ได้นะครับ แล้วก็ parking sensor นะครับ ถ้ารำคาญเวลาถอยจอดก็สามารถปิดได้นั่นเองครับ และด้านล่างนะครับก็จะเป็นที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ ใช้งานได้ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโครเมียม Kevlar ให้ด้วยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ คันนี้คือเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ และดูในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ห้า speed นะครับ หัวเกียร์นะครับ ตรงพลาสติกตรงนี้ได้หลุดหายไปนะครับ แต่เดี๋ยวผมจัดการสั่งให้ใหม่นะครับ หัวเกียร์ไม่มีฉีกขาดนะครับ หัวเกียร์สวยงาม stitching เดิมทุกอย่างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจัดการหาพลาสติกมาใส่ให้นะครับ ก็จะสมบูรณ์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ และระบบเกียร์คันนี้นะครับ ก็สามารถ shift up shift down ได้ที่คันเกียร์ด้วยนะครับ เกียร์เข้าลื่นๆ ไม่มีกระตุกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไป test กันครับ และถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่วางแก้วนะครับ สามารถวางแก้วได้สองใบเลยนะครับ ที่เท้าแขนสวยงามเรียบเนียนหนังไม่มีฉีกขาดเปิดมาเป็นช่องใส่ของค่อนข้างลึกมากๆเลยนะครับ เบรกมือก็เป็นเบรกมือแบบ manual แบบนี้นะครับ ใช้งานได้ปกติครับ และดูในส่วนของพวงมาลัยกันต่อครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction สองฝั่งเลยครับ หนังพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับ หนังเนียนๆกริบๆแบบนี้ครับ stitching ทุกอย่างสวยงามจริงๆครับ และพวงมาลัยคันนี้ก็เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ มีตรามิตซูบิชิตรงกลางดูสปอร์ตมากๆนะครับ จับกระชับมือจริงๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราสามารถเล่นเกียร์ตรงพวงมาลัยได้ด้วยนะครับ shift up shift down ได้ครับ หรือว่าเรียกว่า paddle shift นั่นเองนะครับ ก็เพิ่มอารมณ์แบบความสปอร์ตขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยครับ และเสา A เสา B นะครับ ก็สวยงามเช่นกันนะครับ เสา A เสา B เนียนๆแบบนี้ครับ ไม่มีรอยหรือรอยถอดเลยนะครับ อันนี้คือเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยครับ หลังคานะครับ ตึงๆแบบนี้ไม่มีหย่อนไม่มีย้อยครับ อย่างที่ผมให้ดูไว้เลยนะครับ เนียนมากๆครับ กระจกนะครับก็เป็นกระจกตัดแสงด้วยนะครับ อัตโนมัติเวลากลางคืนนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่านะครับ ไปครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ แทบไม่มีริ้วรอยของการใช้งานเลยนะครับ เบาะสวยๆไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เบาะหนังนุ่มๆเลยนะครับ และเวลาเราจะขึ้นเบาะแถวที่สามนะครับ เพียงแค่เรากดตรงนี้นะครับ เบาะก็จะเด้งกลับมาแบบนี้ครับ เราก็สามารถปีนขึ้นไปนั่งเบาะแถวที่สามได้นะครับ อันนี้คือสาธิตให้ดูเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าเบาะแถวที่สามนะครับก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แต่อาจจะเหมาะสำหรับเด็กหรือผู้หญิงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งเบาะแถวที่สองกันให้ดูนะครับ เบาะแถวที่สองนะครับ ขาผมยังเหลืออีกเยอะครับ หัวผมก็เหลือเยอะเช่นกันครับ นั่งสบายมากๆนะครับ เบาะนุ่มมากครับ นั่งทางไกลไม่มีเมื่อยแน่นอนครับ และด้านเพดานนะครับ ก็จะมีในส่วนของช่องแอร์ให้ด้วยนะครับ เป่าลงมาแบบนี้เลยครับ เย็นแน่นอนครับ การันตีเย็นทั้งคันเลยนะครับ และจุดไฮไลท์จุดหนึ่งครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ มีโลโก้ Pajero Sport ให้ด้วยครับ ก็สามารถเปิดได้นะครับ อันนี้คือจะลิงก์กับตัวหน้าจอด้านหน้าเลยนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับผม และด้านหลังนะครับ เวลาปรับเปิดปิดแอร์นะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ และดูในส่วนของที่เท้าแขนกันครับ ที่เท้าแขนหนังดำเรียบเนียนมาพร้อมกับช่องวางแก้วอีกสองตำแหน่งเช่นกัน ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ และดูข้างประตูนะครับ โครงสร้างครับ น็อตนะครับ เดิมทุกอย่างเม็ดอาร์คคมๆกลมๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างครับ การันตีได้เลยรถยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ วี จี Turbo ดี ไอ ดี Hyper Common Rail สี่สูบนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าครับ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กิโลลิตรทำได้สบายๆนะครับ จับคู่กับเกียร์ ห้า สปีด ขับขี่สนุกมากๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่า Mitsubishi เครื่องเขาแรงทนบำรุงรักษาง่ายอยู่แล้วนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้ครับ ไม่มีเยอะไม่มีซึมนะครับ สวยงามมากๆครับ โครงสร้างนะครับก็สวยงามเช่นกันนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ หัวน็อตยังสวยอยู่เลยนะครับ เพจ Mitsubishi เดิมจากโรงงานไม่เคยผ่านการถูกแกะนะครับ สวยงามครับคานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิมเช่นกันนะครับเม็ดอาร์คนะครับคมๆกลมๆแบบนี้เลยนะครับน็อตไม่เคยผ่านการไขนะครับการันตีได้เลยครับคันนี้โครงสร้างเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและดูแผ่นกันความร้อนนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับตรงฝากระโปรงยังสวยงามอยู่เลยนะครับเดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในการ service คันนี้กันดีกว่านะครับว่าผมทำอะไรไปบ้างไปฟังกันเลยครับในช่วงของการ service นะครับหลังจากที่ผมได้นำรถคันนี้เข้ามานะครับผมก็ได้ทดลองการขับขี่ยาวๆนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างปกติเลยครับแต่อาจจะมีเรื่องของสายพานดังบ้างนะครับผมก็ได้จากการเอาเข้าอู่ในเครือนะครับไปตรวจเช็คนะครับปรากฏว่านะครับผมต้องเปลี่ยนสายพานทั้งระบบเลยนะครับเพราะว่าสายพานเดิมเขาค่อนข้างจะสึกหรอแล้วนะครับผมก็เลยยกชุดใหม่ทั้งระบบเลยนะครับสายพาน timing นะครับลูกรอกสายพานครับสายพานบนล่างครับลูกรอกสายพานบนล่างครับสายพาน torque ครับลูกรอกโช้คอัพบนล่างนะครับและที่สำคัญนะครับผมได้จากการเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบด้วยนะครับนี่นะครับคือบิลที่ผมได้จากการเปลี่ยนมาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวให้ดูกันนะครับคือ service ให้แบบจุกๆกันไปเลยนะครับเอาไปใช้งานต่อกันได้แบบยาวๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมการ test drive คันนี้กันดีกว่านะครับว่าคันนี้ขับขี่ดีแค่ไหนครับไปกันเลยครับเอาละครับแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า กับเครื่อง วี จี Turbo ดี ไอ ดี Hyper Common Rail คันนี้กันดีกว่านะครับ ไปครับ ผมให้ดูรอบกับเกียร์ก่อนเลยนะครับ นี่ครับเกียร์เปลี่ยนลื่นๆนะครับรอบอยู่ประมาณ สองพัน นิดๆเกียร์เปลี่ยนแล้วนะครับ การันตีได้เลยครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่ firm ๆครับคันนี้เพราะว่าผม service ให้ครบๆเลยนะครับและเครื่อง วี จี Turbo นะครับผมบอกได้เลยว่าแรงมากๆนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้าครับอย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับดูครับแป๊บเดียวตอนนี้ความเร็วอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับข้ามไปแล้วครับ ดูได้เลยครับ การันตีได้เลยครับเครื่องเกียร์ช่วงล่าง firm ๆครับ ถือว่าแรงมากๆนะครับและการขับขี่เขาค่อนข้างดีเลยนะครับรถไม่มีส่ายไม่มีโยนนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยไมล์เพียงแค่แสนสามเท่านั้นเองนะครับ ไฟเลี้ยวครับใช้งานได้ปกติครับและระบบเบรกก็อยู่ในขั้นที่ดีมากๆเช่นกันนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาทดลองความเร็วอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปครับ คลิกดาวออกไปเลยครับ นี่ครับ แปดสิบครับ หนึ่งร้อยครับ หนึ่งร้อยสิบครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับ ถือว่ากำลังเขาดีมากเลยครับ เอาไปวิ่งทางใกล้ทางไกลได้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับมี paddle shift ให้เล่นด้วยนะครับ ดูนะครับ นี่ครับเกียร์เปลี่ยนตามรอบเลยนะครับตอนนี้อยู่ประมาณเกียร์สี่ครับเข้าเกียร์ห้าก็ได้ครับ ทดเกียร์หน่อยครับเกียร์สี่ครับเร่งครับ ไปครับ เราสามารถขับขี่อย่างสนุกได้เลยนะครับ เพราะว่ามี paddle shift ให้เล่นด้วยครับ เปลี่ยนเกียร์ได้ตามใจชอบครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ให้อยู่ในรอบของเครื่องยนต์นะครับ อย่างตอนนี้นะครับ เกียร์สี่ เกียร์สามครับ นี่ครับ ก็จะเร่งแซงได้นะครับ ระบบเบรกดีมากครับ ทางโค้งครับ โค้งเนียนๆเลยนะครับ ไม่มีส่ายไม่มีโยนแน่นอนครับ และคันนี้นะครับ การบริโภคน้ำมันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กิโลลิตรนะครับ ทำได้สบายๆครับ แต่ก็อยู่กับการอัตราแรงเท้าในการเหยียบด้วยนะครับ เครื่อง firm มากๆครับ ทางโค้งนะครับ ใช้อยู่ประมาณ หกสิบ ครับ เทไปเลยครับ นิ่งๆแบบนี้ ดูความเร็วนะครับ หกสิบ ทางโค้งเมื่อตะกี้นะครับ ไปต่อครับ ถือว่าขับค่อนข้างดีเลยนะครับ รถไม่มีส่ายไม่มีโยนครับ ออกไปใช้งานยาวๆได้แบบสบายใจเลยนะครับ และที่สำคัญแอร์เย็นเพลงเพราะเลยครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคาคันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าผมขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ไปกันเลยครับ และในส่วนของราคานะครับ คันนี้ผมขอขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า two Wheel Drive คันนี้ถือว่าไม่ได้แพงเลยนะครับ และ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ ก็จากการโอนฟรีสไลด์ฟรีส่งมอบให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ และบริการหลังการขายนะครับ ผมก็มีอู่ในเครือดูแลด้วยนะครับ อยากจะได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติม อยากจะ service ตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกกันได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวไมล์เพียงแค่แสนสามเท่านั้นนะครับ และผมก็ได้จากการ service ให้ครบๆแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเอาไปใช้งานต่อกันได้แบบยาวๆเลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอฝากเจ้า Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ